สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆคนถามบุ๊กกันมาเยอะมากว่ากินข้าวแล้วอ้วนไหม ถ้าอยากผอมหุ่นดีเนี่ยต้องไม่กินข้าวหรือเปล่า ซึ่งความเป็นจริงแล้วข้าวเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานชั้นดี แล้วก็เป็นอาหารมื้อหลักของคนไทยด้วยเนาะ แค่คิดถึงข้าวสวยร้อนๆเนี่ยก็หิวขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้าเราเลือกกินข้าวแบบถูกวิธี ก็จะทำให้เราผอมแล้วก็หุ่นดีขึ้นได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยบุ๊กจะมาแชร์เทคนิค สี่ ข้อ ที่จะทำให้เรากินข้าวได้อย่างสบายใจ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนกันด้วยค่ะข้อที่หนึ่ง กินข้าวในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ เนื่องจากว่าข้าวเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะ เราควรกินในปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าถ้าเรากินมากเกินไป แล้วร่างกายเผาผลาญไม่หมดเนี่ย ก็จะถูกสะสมเก็บไปเป็นไขมันได้ค่ะ โดยคนปกติจะกินคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวค่ะ อย่างเช่นตัวบุ๊กหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัมนะคะ ก็จะกินคาร์โบไฮเดรตหรือจะเรียกสั้นๆว่า carb อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัมค่ะโดยข้าวหนึ่งทัพพีเนี่ยมี carb อยู่ที่ประมาณ สิบแปด กรัมค่ะ ดังนั้นในหนึ่งวันบุ๊กสามารถกินข้าวสวยหุงสุกได้มากสูงสุดถึง เก้า ทัพพีโดยที่ไม่ทำให้อ้วนขึ้นเลยค่ะ แต่ทางนี้นะคะ คนส่วนใหญ่มักได้รับ carb เกินจากอาหารอื่นๆค่ะ อย่างเช่นพวกชาไข่มุก เบเกอรี่ ขนมขบเคี้ยวหรือว่าน้ำหวานต่างๆ ก็จะทำให้เราอ้วนแล้วก็ไม่ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะบุ๊กแนะนำให้ลดพวกขนมลงแล้วก็มากินข้าวมื้อหลักให้อิ่มก็จะดีกว่าค่ะ ข้อที่สอง กินข้าวคู่กับผักทุกมื้อค่ะ ผักเนี่ยมีไฟเบอร์สูง นอกจากจะช่วยทำให้เราอิ่มไวขึ้นแล้วนะคะ ยังช่วยชะลอการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ช้าลงด้วยค่ะ เช่น กินข้าวกับเกาเหลา กินข้าวกับน้ำพริกปลาทูผักลวก ดังนั้นนะคะ ใครที่ติดกินข้าวเยอะแล้วถึงจะอิ่มเนี่ย บุ๊กก็อยากแนะนำให้ลดปริมาณข้าวลง แล้วก็เพิ่มไฟเบอร์จากผักผลไม้เข้าไปแทน ก็จะช่วยทำให้เราอยู่ท้องแล้วก็ไม่อ้วนขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่สาม กินแล้วไปออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้มากขึ้น ไม่สะสมเป็นไขมันนะคะ อย่างเช่นถ้าวันไหนเนี่ยบุ๊กออกกำลังกายประเภทวิ่งหรือเวท บุ๊กสามารถกินข้าวได้มากขึ้น หนึ่งถึงสอง ทัพพีตามความหนักของการออกกำลังกายเลยค่ะ เพราะคาร์โบไฮเดรตแล้วก็วิตามินจากข้าวเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะ ทำให้เรามีพลังในการออกกำลังกายมากขึ้น แล้วก็ลดอาการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายด้วยค่ะ ข้อที่สี่ เลือกกินข้าวให้ถูกประเภทค่ะ ซึ่งข้าวเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ซึ่งข้าวแต่ละชนิดเนี่ยจะมีค่าดัชนีน้ำตาล หรือที่เรียกว่า glycemic index หรือจะเรียกสั้นๆว่า จี ไอ นะคะ เป็นค่าอัตราความเร็วในการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งพวกข้าวไม่ขัดสี เช่นพวกข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยจะมีค่า จี ไอ ต่ำกว่าข้าวขาวหรือว่าข้าวเหนียวนะคะ ดังนั้นเวลากินเนี่ยจะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็ว ร่างกายจะค่อยๆนำไปใช้ ไม่ถูกสะสมเป็นไขมันได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินข้าวไม่ขัดสี รู้สึกว่ามันกินยากแข็งไม่อร่อยนะคะ เราสามารถกินข้าวขาวได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีข้าวพันธุ์ใหม่ออกมาเป็นข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ นั่นก็คือข้าวตราฉัตรไลท์ค่ะ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์กขสี่สิบ สาม ที่ได้รับการรับรองจากกรมการค้าข้าว โดยมีค่าดัชนีน้ำตาลหรือว่าค่า จี ไอ อยู่ในระดับปานกลางค่อนข้างต่ำ คือมีค่า จี ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ซึ่งเทียบเคียงกับข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวกล้องนะคะ ที่มีค่า จี ไอ ปกติอยู่ที่ หกสิบสอง และต่ำกว่าข้าวหอมมะลิที่มีค่า จี ไอ อยู่ที่ หกสิบเก้า โดยข้าวตัวนี้นะคะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่รักสุขภาพ แต่อยากกินข้าวอยู่แล้วก็กำลังควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากตัวข้าวเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้า ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งสูงนะคะทำให้เราอิ่มนานแล้วก็มีความสุขกับการกินข้าวมากขึ้น สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกินข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ตลอดเวลา เป็นการกินข้าวขาวที่อร่อยแล้วก็มีสุขภาพดีด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบุ๊กเอาข้าวไปหุงสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โห ข้าวเรียงเม็ดสวยงามหอมน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวบุ๊กขอชิมก่อนดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม ตัวข้าวนะคะมันนุ่มๆแล้วก็หนึบๆ มีความหวานนิดๆ อร่อยมากเลย ส่วนตัวบุ๊กชอบนะคะ ก็คิดว่าคนที่ชอบกินข้าวขาวเหมือนกันเนี่ยต้องชอบแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้ข้าวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวบุ๊กจะพาไปทำเมนูข้าวผัดปลาทูกันค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายราคาถูกนะคะ สารอาหารครบถ้วนที่สำคัญคืออร่อยถูกปากด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง ส่วนผสมของข้าวผัดปลาทูเนี่ยก็ตามนี้เลยค่ะทุกคน เริ่มจากการใส่น้ำมันมะกอกลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ พริกซอย ตะไคร้ซอย แล้วก็ผัดให้เข้ากันจนหอมนะคะ อืม ตอนนี้กลิ่นดีมากเลย ต่อไปโปรตีนของเราปลาทูนึ่งค่ะ และก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง ต่อไปไฟเบอร์ก็คือแครอทหั่นเต๋า แล้วก็ผักคะน้าค่ะ แล้วก็นางเอกของเราค่ะ ข้าวตราฉัตรไลท์นี่หุงสุกแล้วเรียบร้อยใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ ข้าวมีความแบบว่าเป็นตัวมากเหมาะที่จะทำข้าวผัดสุดๆเลยค่ะทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนี่เลย น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ โอ้ กลิ่นหอมน่ากินมาก ตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดปลาทูของเราถ้าจะให้อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะบีบมะนาวอีกนิดนึงนี่ กินคู่กับแตงกวาแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มไฟเบอร์แล้วก็ความอร่อยให้มากขึ้นไปอีก เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อร่อยมากเลยค่ะ ตัวข้าวเนี่ยคือแบบเขามีความนุ่มหนึบกำลังดีเอามาทำข้าวผัดเนี่ย work มาก แล้วก็มีความแซ่บๆของพริก แล้วก็มีกลิ่นหอมของตะไคร้เข้ากันสุดๆเลยค่ะเมนูนี้ชอบมากเลย ใครสนใจแล้วก็อยากหาซื้อข้าวตราฉัตรไลท์มาลองทานกันบ้างเนี่ย ก็สามารถหาซื้อแล้วก็สังเกตได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นถุงสีฟ้าท่าโยคะแบบนี้เลยนะคะ เห็นแค่นี้ก็รู้เลยเนาะว่าเป็นข้าวเพื่อสุขภาพ ก็ลองหาซื้อตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ ในส่วนของคลิปนี้บุ๊คขอตัวไปกินก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย